จ้าพี่น้องสวัสดีจ้า มาอีกแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็วันอาทิตย์บ่ได้ไปเฮ็ดงานล่ะจ้าพี่น้องบ่ได้ไปเฮ็ดงานคือเก่าจ้า ก็ มื้อนี้สิไปเอาแนวมาอิหยังเกาะใส่ไว้ให้นกกิน อันนี้เม็ดคันบ้านเฮาก็สิคล้ายๆเม็ดทานตะวันจ้าพี่น้อง เอาไว้ให้นกจ้าช่วงหน้าหนาวนกมันสิมากินเดี๋ยวสิไปเอาแนวมาใส่จ้าพี่น้องแล้วก็เอาไปห้อยไว้ทางนอก เอาไปห้อยไว้ทางนอกแล้วเวลานั้นหน้าหิมะนะจ้ะพี่น้องมันก็สิมาตอดกินจ้ะ เดี๋ยวไปเอาแนวมาใส่จ้ะพี่น้อง อากาศมื้อนี้ก็ บ่หนาวพี่น้องเบิ่งเนี่ยเห็นบ่ปกติสิใส่เสื้อแขนยาวจ้ะ แต่ว่าเป็นครึ้มๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่าหิมะบ่ตกจ้ะพี่น้องมื้อนี้ แต่หน้าฝนฝนน่าสิตกมากกว่าหิมะจ้ะโอเคจ้ะพี่น้องไปเอาแนวมาใส่เม็ดทานตะวันไว้ให้นกกินพี่น้อง สิอยู่ประมาณ ขี้มูกไหลพี่น้อง อู้ยเบิ่งขนาดว่าบ่หนาวได้จ้ะพี่น้องขนาดว่าบ่หนาวก็สิเอาใส่นี่ล่ะจ้ะพี่น้องเอาเทใส่นี่จ้ะ เทใส่เวลาน่ะมันสิไหลออกมาตรงนี้จ้ะ เวลานั้นนกก็มาเจาะกินมาจกกินนี่ ลุยงานต่อค่ะ บ่ต้องใส่หลาย กะว่ายามนั้นกะว่าเฮา มันเบิดแล้วเฮาก็จังไป เอาใส่ใหม่นะจ๊ะพี่น้อง เนี่ยมันสิไหลออกทางนี้ ใส่จังหน่อย ขี้มูกไหลล่ะจ้ะพี่น้องอากาศ พากันดูแลสุขภาพเด้อจ้ะพี่น้องบ่ว่าแต่เมืองไทยบ่ว่าแต่อยู่ประเทศนอกเฮา จ้ะ สู้กับดินฟ้าอากาศสู้กับทุกๆอย่างนะจ้ะโรคภัยไข้เจ็บแน่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเอาห้อยไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ห้อยไว้เวลานั้นนกก็มาตอดกินจ้ะ ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งเฮาก็มาเช็คจ้ะมาเช็คเรื่อยๆถ้ามันเบิดเฮาก็เอามาเพิ่มให้นก จ้ะ อันเขียวๆอันเป็นกลมๆนั่นก็คืออันนั้นคือกันเด้อจ้ะแต่มันกินเบิดแล้วจ้ะเป็นก้อนๆนกจิกกินเบิดแล้ว เมื่อยพี่น้องจ้า เบิ่งค่ะหิมะ เล็กพามาเบิ่งทางหลัง เบิ่งหิมะขาวๆ เด้อจ้าพี่น้อง ตกตั้งแต่มื้อวานนี่จ้ะ ตกตั้งแต่มื้อวานนี่ อันนี้ทางหลังบ้านล่ะจ้ะพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ขาวๆ พู้นน่ะจ้ะ ขาวๆ พู้นน่ะ หิมะเด้อจ้ะ หิมะ แต่ว่ามื้อนี้ไคแน่บ่ตกจ้ะ อากาศ พี่น้อง เบิ่งอากาศรอบๆ จ้ะ เย็น <laughs> โอเคค่ะพี่น้อง เข้าในบ้านดีกว่า เริ่มเย็นแล้วจ้ะ เริ่มเย็นแล้ว